เจอร่างน้องแล้วนะ ที่ใต้น้ำลึกประมาณ สิบแปด
อืม
เมตร มันมีการแบบกำหมัดแน่น มือแขนงอขางออย่างเงี้ยนะคะ เก่งแล้วหลับตาปีแล้วก็มีเลือดออกทางหูจมูกปากตา
สิ่งที่มาร์คโดนผมผมก็โดนเหมือนกันครับแต่ผมแค่ไม่ตาย
เฮ้ย ปกติแล้วเต้เต้เนี่ยเขาทำอาชีพอะไร
เป็นรับ entertain แล้วก็เป็นดีเจเปิดเพลง
เหตุการณ์วันนั้นมันเป็นยังไงครับ
คืนวันที่ สิบสาม ค่ะ ประมาณห้าทุ่มห้าสิบมีคนบอร์ดงานนะคะ หาเด็กไป entertain ที่ผับตอนแรกเขาหาคนอื่นก่อน แล้วคนนี้ไม่ว่าง เขาก็เลยถามว่ามีใครว่างไหมให้ส่งรูปไป แล้วแฟนหนูส่งไปก็เลยผ่าน เขาก็ออกไปทำงาน ประมาณตีห้าหนูตื่นมา เขายังไม่กลับบ้าน เพราะปกติแล้วผับจะเลิกประมาณตีสามครึ่งถึงบ้านก็จะตีสี่อะไรเงี้ยค่ะ หนูก็เลยทักเขาไปว่าอยู่ไหน แล้วก็โทรไป โทรไม่ติด หนูก็เลยคิดว่าเขาอะอาจจะไปทำงานต่อ แล้วก็โทรศัพท์แบตหมด หนูก็เลยนอนต่อ ประมาณเจ็ดโมงห้าสิบค่ะ หนูตื่น ก็ยังโทรติดต่อเขาไม่ได้เหมือนเดิม เขายังไม่กลับมากัน ก็เลยขับรถไปตามหาเขา
อือฮึ
ขับเหมือนขับดูตามทางอะค่ะ ว่ามีรถเขาจอดอยู่ข้างทางไหมก็ไม่เห็น
ไม่เจอ
ก็เลยโทรหาน้องที่รู้จัก เพราะว่าเห็นเขาก็ไปผับนั่นเหมือนกันคืนนั้น เพราะว่าเห็นเต้ไปทำงานไหม เห็นลูกค้าเต้ไหมว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเกย์อะไรเงี้ยค่ะ น้องก็บอกว่าเห็นนะพี่ แต่หนูไม่รู้ว่าลูกค้าเป็นใคร แต่คิดว่าน่าจะเป็นผู้หญิง ก็เลยบอกเขาว่าให้ถามแฟนเขาให้หน่อยได้ไหมว่าเห็นเต้ไปทำงานต่อไหม แฟนเขาก็โทรมาว่าไม่เห็นเต้นะ เต้ไม่ได้ไป เพื่อนเขาบอกว่าจะช่วยตามหา แล้วประมาณบ่ายสองกว่าค่ะ ก็มีเพื่อนเขาโทรมาบอกว่าเจอรถเต้แล้วที่พฤกษาการห้า แล้วก็บอกว่าเหมือนเต้จะโดนอุ้มไป ก็บอกให้หนูรีบไปตรงนั้น ไปถึงเพื่อนเขาก็เล่าให้ฟังว่าคือพี่เต้จะมาง้อคนชื่อนิตยาค่ะ แต่ว่านิตยาไม่ได้ออกจากบ้านไปหาเขา แล้วก็บอกว่าพี่เต้กิ๊กกับคนชื่อน้ำ
แล้วเพื่อนบอกด้วยว่าน้ำเนี่ยก็มีแฟนอยู่แล้วแฟนคือ
มุ้ยค่ะ
แล้วมุ้ยเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุคคลอันตราย
เป็นแก๊งค้ายาใหญ่แล้วก็หนีไปอยู่ต่างประเทศเป็นคนที่ที่ตำรวจ จับตามองอยู่เป็นคน
ครับ
อิทธิพลอ่ะเป็นคนอิทธิพลในในพื้นที่นั้น
เพื่อนก็เลยให้ไปดูกล้องวงจรปิดจากบ้านลุงข้างๆอะค่ะก็
ครับ
จะได้ยินเสียงนั่นแหละค่ะที่ว่าเหมือนแบบให้ลงมาจากรถแล้วเต้ก็เหมือนพูดว่าผมไม่ได้ทำอะไรหรือผมไม่เกี่ยวอะไรเนี่ยค่ะแล้วเขาแล้วก็เหมือนมีรถเก๋งสีดำขับออกไปจากนั้นก็ไม่ได้ยินเสียงเต้ไม่ไม่เห็นเต้แล้ว
แต่ก่อนหน้านั้นนะครับทางฝั่งของพ่อกับตัวของแฟนก็คือ <coughs> ไปตามหากล้องวงจรปิดจนได้กล้องอันนี้มานะครับมันเป็นภาพเหมือนกับรถเนี่ยประกบมาตั้งแต่แรกหลังจากเลิกงานแสดงว่าต้องรู้ตั้งแต่อยู่ในผับด้วยซ้ำว่าเต้เต้อยู่ที่นั่น
มีคนส่งสัญญาณไง
คือเขาไปเจอสภาพของดีเจเต้เต้เนี่ยนะครับก็คือถูกมัดไขว้หลังอยู่แล้วก็คุดคู้แล้วก็มีร่องรอยการถูกสังหารเนี่ยสองนัดยิงเข้าตรงไหนบ้างครับพี่แอม
เห็นได้ข่าวยิงขมับกับบนหัว
ตอนนี้ที่ตำรวจบอกมาทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยห้าคนนะฮะคนแรกนะครับก็คือในกิ่งในกิ่งนี่เป็นคนขับรถกระบะสีขาวนี่คือคนแรกที่ตำรวจจับแล้วสองตอนนี้ที่ออกหมายจับนพจิตนะฮะเป็นคนขับรถเก๋งสีดำอ่าแล้วก็ยังมีพักขนัยแจ่มน้อยนะครับนั่งประกบในรถเก๋งก็คือคันสีดำนั่นแหละครับแล้วมีธาราเทพเป็นคนชี้เป้า แล้วมีณรงค์เดชเป็นเจ้าของบ้านที่ทางฝั่งของผู้ต้องหาเองเนี่ยไปรวมตัวกันอยู่ที่นั่น
แล้วน้ำที่เป็นต้นเหตุอ่ะ
ก็ยังไม่ได้
ข้ามแดนตั้งแต่วันแรกแล้ว
รู้ตัวมา น้ำข้ามไปวันที่พบร่างเต้เต้หรือวันที่เต้เต้ถูกอุ้ม
วันที่เต้เต้ถูกอุ้มข้อมูลมาอย่างนั้น
ในเรื่องนี้เนี่ยทำเป็นขบวนการก็มีการตเตรียมวางแผนกันมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหาพยานหลักฐานให้มากที่สุดเพื่อที่จะมาเชื่อมโยงคนที่เกี่ยวข้องต้องเอาตัวมาดำเนินคดีให้หมด
น้องเนี่ยโดนยิงเนี่ยกี่นัดครับ
ตรงบริเวณที่ศีรษะเขาเนี่ยมันมีรูประมาณสามรูตรงขมับหนึ่งรูและบนกลางศีรษะประมาณสองรู
ผู้เป็นพ่อก็สะเทือนใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ที่นู่นผมไม่รู้เมมไหม
เห็นพ่อพูดในสื่อหลายๆสื่อว่ามันเกินไปใช่ไหมพ่อกับสิ่งที่มันทำ
เราได้รับการติดต่อนะคะมาจากเพื่อนของเขาอะค่ะว่าตอนนี้มาร์คหายไปที่เขื่อนศรีสวัสดิ์มีการพักอยู่ที่นี่นี่นี่อะค่ะเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เลยว่ามาร์คหายไปตอนไหนเขารู้แต่ว่าเขามาเจออีกทีนึงคือมาร์คหายไปแล้วแล้วเขาก็บอกว่าแม่ไม่ต้องมานะมันไกลเดี๋ยวเขาจะเก็บของเสื้อผ้าไปให้แต่เราก็ยังสวนกลับไปนะคะว่าจะไม่ให้ไปได้ไงลูกเราหายไปทั้งคนคือใจ
ไอ้คนที่พูดนี่เป็นใครเนี่ย
ก็หนึ่งในสองคนนี้แหละค่ะสักพักทางตำรวจก็โทรมาบอกประมาณบ่ายสองโมงครึ่งว่าเจอร่างน้องแล้วนะที่ใต้น้ำลึกประมาณสิบแปดเมตรก็เดินทางไปถึงที่โรงพยาบาลก็เราก็เห็นสภาพน้องเราก็ตกใจกับสภาพศพเขาอะค่ะมันมีการแบบกำหมัดแน่นมือแขนงอขางออย่างเงี้ยนะคะเก่งแล้วหลับตาปีแล้วก็มีเลือดออกทางหูจมูกปากตาคือระหว่างนั้นนะคะก็มีญาติที่เราไปด้วยกันนะคะเราก็มีการคุยทางกู้ภัยเขาก็บอกว่าเออเจอเข็มฉีดยาลอยเต็มน้ำเลยแล้วก็
อืม
มีสำลีใหม่ใหม่
สิ่งที่มาร์คโดนผมผมก็โดนเหมือนกันครับแต่ผมแค่ไม่ตาย
เฮ้ย
จริงๆเหตุนี้มันเริ่มต้นคือเป็นทริปที่ผมกับเขาไปเที่ยวสองคนวางแผนไว้ไปวันที่ยี่สิบหกกุมภาถึงวันที่ยี่สิบแปดกุมภาแต่เมื่ออยู่ๆวันที่ยี่สิบห้ากุมภาลินโทรมาหาผมแล้วก็บอกผมว่ามีน้องคนหนึ่งไปด้วย
คุณเคยไปเที่ยวกับลินมาก่อนไหม
อ๋อบ่อยครับ
ลินเป็น แอล จี บี ที คิว
ใช่ครับ
เรียกไปสังสรรค์ชงเหล้าดื่มเหล้าหรือเป็นปาร์ตี้อะไรยังไง
เป็นปาร์ตี้ยาล้วนๆเลยครับสับลินคนเดียว
ยาอะไรครับ
ยาไอครับ
ให้ไปที่ไหนครับ
ไปที่แพกาญจนบุรีครับขับมาตอนแรกครับแล้วแวะเซเว่นสุดท้ายเพื่อแวะซื้อเบียร์ซื้อเหล้าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วไปหลังรถนะครับเปิดกระโปรงรถมาผมเห็นมีถุงหนึ่งครับที่มันเป็นถุงยาไอซ์โดยเฉพาะเลยผมก็ยังคุยกับมาร์คเซเว่นแบบอย่าฉีดนะแบบมาร์คก็บอกไม่ไม่ฉีดไม่ฉีดเราช่วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเป็นข้อตกลงที่เราคุยกันไปถึงก็ทานข้าวเรียบร้อยก็อาบนงอาบน้ำแล้วสามทุ่มก็มาปาร์ตี้ดูดพอดเคครับพอดูดพอดเคไปสักพักนู่นนี่นั่นเหมือนลินก็เริ่มมีอารมณ์กับมาร์คครับเขาก็เหมือนเขามีเงื่อนไขในการฉีดบอกมาร์คครับว่าถ้าเธอฉีดพี่ให้สองเท่าเหมือนมาเขาก็ลังเล
ดูพอดเคนะ ตกลงมาร์ครับงานนั้นไหม
รับครับ
ก็คือให้สองเท่านะ
ใช่ครับมันเหมือนแกมบังคับมากกว่าครับพอฉีดมาร์คปุ๊บลินก็มาฉีดให้ผมต่อครับลินก็ให้มาร์คช่วยฉีดให้ลินด้วยลินก็เริ่มปฏิบัติการก็คือแบบเหมือนจะมีแบบเพศสัมพันธ์กับมาร์คหรืออะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ปิดปาร์ตี้นอนแต่วันที่สองทุกคนก็ยังดูปกติผมกับมาร์คก็ยังแบบไปขับเจ็ตสกีสองคนแล้ววันที่สองอ่ะลินก็จับมาร์คฉีดสองเท่าของเมื่อวาน
เฮ้ย
ลินก็วิ่งหน้าตื่นเข้ามาหาผมว่ามิวมิวมิวมาร์คหายไปไหนผมก็ตกใจเลยเงี้ยรีบทิ้งของก็วิ่งตามหามาร์คทั่วแพครับลินก็บอกว่าเฮ้ยแต่ว่าต้องรีบแจ้งคนต้องบอกคนทุกๆอย่างอะไรเงี้ยครับผมก็รีบแจ้งบอกพอแจ้งเสร็จปุ๊บลินก็มาบีบผมอีกทีว่ามิวไม่ได้ก่อนที่คนจะมาเราต้องทิ้งทุกอย่างก่อนคือทิ้งเข็มทิ้งอุปกรณ์ทิ้งยาทุกอย่างลงน้ำครับซึ่งคนที่ไปทิ้งก็คือผมเองเพราะลินบังคับให้ผมแบบไปทิ้งเลยไม่งั้นเราซวยกันหมดก็โทรทางญาติทางรีสอร์ทรีสอร์ทเนี่ยตำรวจตำรวจก็แห่มาก็เป็นที่มาของการที่โทรคุยทางญาติ
เขามีการตรวจปัสสาวะไหม
ตรวจครับ
แล้ว คุณไม่ม่วงเหรอ
ผมม่วงครับแล้วก็ผมก็ได้รับโทษตามกฎหมายครับ
อ้าวแล้วลินน่ะ
เล่นทำไมไม่
ลินไม่มีครับเพราะลินยัดตำรวจครับ
ฮะยัดเงินยังไง
ตำรวจคุมตัวครับขึ้นรถกระบะอยู่ข้างหลังผมอยู่ด้วยลินก็จะพยายามเกลี้ยกล่อมตำรวจว่ายัดได้ไหมแบบจะเอาเท่าไหร่พูดมาเลยซึ่งตอนแรกตำรวจเขาก็เหมือนจะไม่เล่นด้วยแต่ก็ไม่รู้ไปทำอีท่าไหนก็แบบเหมือนเกลี้ยกล่อมจนตำรวจเอาด้วยครับ
เท่าไหร่นะ
หกหมื่นบาทครับกดเงินสดครับ
กดแล้วตำรวจก็ช่วยยังไง
เหมือนน่าจะเอาฉี่คนอื่นหรืออะไรก็แล้วแต่ครับมาให้ลินแทนน่าตอนที่อยู่ตรงเออสภทั้งหมดครับมีแค่ทีมที่รับทำเรื่องนี้แล้วก็พวกผม
ฮะ กี่คน
น่าจะสี่ห้าคนครับ
เขาสามารถจะเอาฉี่ตำรวจที่ต้องสงสัยเนี่ยไปเทียบกับฉี่ที่
ตรวจ ดี เอ็น เอ เปรียบเทียบ
แล้วฉี่เนี่ยมันยังมีอยู่ไหม
เออมีครับเพราะว่าผมจำคำพูดตำรวจได้อยู่ว่าเดี๋ยวจะเก็บฉี่ลินเอาไว้เพื่อกันบูดครับ
ก็คือฉี่จริงๆของลินน่ะมีจริงๆ
ใช่ครับ แล้วก็เป็นเป็นเออขึ้นม่วงหมดเลยครับ
คุณเห็นเหรอ
ใช่ครับก็ฉี่ด้วยกันนั่นแหละครับก็ขึ้นม่วงตอนแรกหมดเลย
แล้วก็เปลี่ยน
ใช่ครับ
ทางฝั่งญาติเองยังไม่เคยได้รับการเยียวยาจากทางฝั่งของลินเลยใช่ไหมแต่เขามาบอกนี่บอกว่าได้รับการเยียวยาแล้วเห็นทนายก็พูด
ไม่เคยค่ะ ก็คือทางเรายืนยันว่าไม่เคยนะคะเราไม่เคยตกลงเรายังบอกด้วยว่าใดๆก็แล้วแต่เรารอผลนิติเวชนะเพราะว่าพี่ไม่เชื่อว่าน้องพี่จมน้ำตาย
วันนั้นถ้าเราคุยกันเนี่ยพี่แต้มบอกบอกว่าผลชันสูตรจะออกวันนั้นแล้วแต่วันนั้นเนี่ยออกจริงไหมฮะ
ไม่ได้ออกวันนั้นค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องไปอยู่ในมือของตำรวจที่สภ.
ศรีสวัสดิ์เขาบอกว่าเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อน
แล้วถามไหมว่าเอาพี่ตกลงเอกสารมันจะออกเมื่อไหร่
เขาตอบไม่ได้แต่คนที่ตอบได้คือสอบสวนกลาง
สวัสดีครับผู้กองครับใบชันสูตรนี่ยังให้ญาติไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้มีประเด็นไม่ได้มีคดีก็สามารถให้ได้ครับแต่มันน่าจะปรากฏการกระทำความผิดอย่างใดอย่างหนึ่งมันมีผลต่อรูปคดีครับ
ผู้กองเองได้ได้เห็นแล้วใช่ไหมครับใบชันสูตร
เห็นแล้วครับ
เขาไม่ได้จมน้ำตายถูกไหมครับ
คือเสียชีวิตเนื่องจากหัวใจล้มเหลวครับผม
ใจล้มเหลว
พบน้ำในปอดเท่าไหร่ครับ
ครับ ข้างละสามร้อยซีซีครับ
ครับ
มันมีเรื่องของสารเสพติดในร่างกายหลายสารถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
วันนั้นพี่บอยเป็นคนไปพบศพของตัวมาร์คถูกไหม
ใช่ครับ
ตอนไปพบเป็นยังไงฮะตอนนั้น
ที่ผมลงไปคือลักษณะกำมือเกร็งสองข้างชันเข่าขึ้นมานิดหนึ่งผมลงไปพบความลึกที่ สิบแปด เมตร ห่างจากตัวแพมา สามสิบ เมตรครับ
สภาพน้ำเป็นไงบ้าง
เป็นน้ำนิ่งครับ คือถ้ามีวัตถุอะไรตกลงไปก็คือจะกองอยู่กับที่ครับ นอกจากจะเป็นภูมิประเทศมันอาจจะเอียงนะครับ มันอาจจะตกลงไปแล้วไหลไปได้ แต่อันนี้คือข้างล่างคือเป็นพื้นเรียบ มันไม่สามารถจะไปไหนได้ครับ เมื่อวานนี้มีนักข่าวไทยรัฐนะครับ เดินไปเจอซองสลิงที่ใส่ยาครับกับกล่องใส่ยาเป็นยากระตุ้นทางเพศครับ
มันมีไหมไอ้ยาพวกนี้
มีครับ
จูเคยเจอด้วยใช่ไหมฮะตอนนั้น
ใช่ครับ เจอตอนที่ลงค้นหาพี่ อยู่บริเวณใต้แพครับอยู่ในขวดน้ำครับ
เป็นไปได้ไหมจะมีคนเนี่ยเอาร่างใส่เรือแล้วก็พายไปตรงจุดนั้นแล้วก็โยนเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้ค่ะกู้ภัยเขาบอกว่าถ้าน้องตกตรงนั้นมันไม่มีทางที่จะลอยไปไกลถึงตรงนั้นมันจะต้องมีคนพามาหรือไม่ก็น้องต้องว่ายน้ำมาแต่ตอนนี้รายงานพิสูจน์มันก็ออกมาแล้วว่ามาร์คไม่มีทางว่ายน้ำไปเองได้ไงคะ
ถ้าแบบมีการเอาเรือออกไปผมก็ต้องเห็นสิเพราะเรืออยู่ฝั่งสระน้ำผมอยู่ห้องครัวแต่เรือก็ไม่มีการแบบใครใช้เลยนะครับเพราะอันนี้ผมพูดตามความจริงทุกอย่างที่ผมเห็นเลย
ตอนนี้อยู่ในสายกับทนายเจมส์ในมุมของของรินเนี่ยที่เขาได้มีการแจ้งกับเจมส์เนี่ย ข้อเท็จจริงในมุมของรินเขาเป็นยังไงครับเชิญครับ
ลินเขาให้ข้อมูลว่าเขาไม่ได้เป็นคนจ่ายเงินไอ้หกหมื่นนี้ที่เขาออกไปอ่ะเขาออกไปตรวจฉี่
ไอ้ปัสสาวะเนี่ยของตัวรินเองเนี่ยไม่พบว่าเป็นฉี่ม่วงถูกไหมฮะไม่พบสารเสพติดใช่ไหมฮะ
ครับครับไม่พบครับเขาแจ้งว่าลินเนี่ยเป็นคนฉีดยาให้กับทั้งมาร์คแล้วก็มิวใช่ไหมครับอันนี้ลินลินก็ปฏิเสธเขาฉีดกันเอง
ฉี่เองไงผมผสมยายังไม่เป็นเลย
ครับ
ว่า
แล้วก็มีการเรียกร้องเรียกร้องเงินคือมีให้เลือกอยู่สองทางคือหนึ่งจ่ายก้อนเดียวแล้วจบคือสองล้านกับอีกรูปแบบหนึ่งคือไปสร้างรีสอร์ทให้เขาที่จังหวัดน่านสาเหตุที่เขาคุยกันอย่างนี้เพราะเขาขอแยกทางกันครับแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือ
ตลก
ครับ
จ่ายเดือนละสามหมื่นหรือครั้งละสามหมื่นเนี่ยเพื่อให้เขาเนี่ยไปหาพนักงานสอบสวนปรากฏว่าลินจ่ายไปแค่หมื่นเดียวหลังจากที่รินไม่ได้ให้เงินตามต้องการกับมิวมิวโทรไปหาญาติผู้เสียหายครับจนเป็นที่มาว่าผู้เสียหายอัดเสียงมิวไว้ครับ
เมื่อกี้พูดมามีอันหลายอันไม่ตรงกับที่ผมมีในมือเราไปว่ากันเราไม่ได้ว่าอยู่แล้วอ่าสิทธิ์เขายังไงก็ได้
อ่าอ่าอ่าคือณวันนี้ในมุมของญาติของทางมาร์กเองอ่ะคิดว่าเรื่องมันเป็นยังไง
หนูคิดว่าน้องหนูตายบนแพแล้วมีคนพาไปทิ้งณจุดนั้นค่ะ
คืนวันที่ห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
อ่าครับผม
น้องสาวเนี่ยได้ได้มีการโทรมาหาผมบอกว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งกับทาง แฟนหนุ่มชาวแคนาดาคนนี้เขาก็บอกว่าตอนนี้น้องเขา โดนกักขังออกจากห้องไม่ได้เขาพยายามที่จะเข้ามาทำร้ายร่างกายแล้วก็ทำร้ายร่างกายแล้วด้วยแฟนน้องก็บอกว่าคุยกับใครอยู่ น้องก็บอกว่าคุยกับพี่ชายหลังจากนั้นน้องก็บอก ประมาณว่า แค่นี้ก่อนนะ
อืม
ครับแล้วก็วางสายไปก็โทรไปอีกทีประมาณสามทุ่มเกือบสี่ทุ่มน้องบอกว่าตอนนี้อยู่สถานีตำรวจ อยู่ที่สภ.ป่าตองครับน้องบอกผมนะครับว่าทำไมเขาถึงสามารถหนีออกมาจากห้องได้เขาบอกให้น้องถอดแหวนเพชรหลังจากนั้นน้องก็ถึงออกจากห้องได้ก็ณที่ผมทราบอีกทีนึงก็คือน้องอยู่ที่สภ.ป่าตองเรียบร้อยแล้วครับ
วันที่น้องเสียชีวิตก็คือวันที่แปดเลยนะ
ใช่ครับ
เวลากี่โมงครับ
ได้รับทราบประมาณสิบบ่ายสาม
เขาแจ้งมาบอกว่า
บอกว่าน้องเสียโดยการแขวนคอ
แต่วันนั้นคุณไม่เชื่อเลย
ไม่เชื่อครับครับ
ใครเป็นคนไปพบศพคนแรกฮะ
เเขาแจ้งว่าเป็นเป็นทางเจ้าของเจ้าของตึก
ทำไมถึงมั่นใจว่าฝรั่งคนนี้น่าจะเป็นผู้กระทำ
คือมั่นใจมากเพราะว่า น้องส่งหลักฐานว่าน้องรับทราบ ธุรกิจบางอย่าง
อืม
สีเทาที่ทางฝรั่งเขาทำอยู่แล้วก็เขาก็บังคับให้น้องร่วมทำด้วยแล้วน้องไม่โอเคกับณจุดนั้น
แล้วแล้วเห็นว่าเขามีอะไรเรื่องเงินห้าแสนคืออะไรนะครับเล่าให้ผมฟังหน่อย
ทำไมต้องเป็นสถานที่นั้น คือฝรั่งเขายื่นข้อเสนอมาว่าห้าแสนคือจบ
ยื่นให้ใคร
ยื่นให้ทางญาติบอกว่าจบไม่มีการดำเนินคดีไม่มีการสอบสวน
ญาติคือใคร
ผมครับ
คุยกับคุณเองเลยนะ
ครับ
แล้วคนที่ได้ยินมีใครอยู่บ้าง
มีสารวัตรผู้รับคดีครับ
อ่า
ครับผมแล้วก็ญาติครับก็คือมีพ่อมีแล้วก็ทางญาติฝ่าย
เขามา เขามาเจรจาที่ไหน
ที่สภ.ป่าตองครับ
ตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
ทางฝั่งชาวต่างชาติอยู่ที่ไหนครับฝรั่งคนนี้อยู่ที่ไหนฮะ
อ๋อยังไม่เห็นค่ะเขายังไม่มาหาน้าค่ะที่น้าเจอเจอแต่วิค่ะลงมาอาบน้ำก็ยังเจอแต่วิค่ะอาบน้ำเสร็จแล้วลงมาก็ยังเจอแต่วิ
แสดงว่าแสดงว่าคุณยืนยันว่าฝรั่งเนี่ยยังไม่ได้มาตอนเที่ยงครึ่งตอนนั้นถูกไหม
ไม่ค่ะ
ทางฝั่งขอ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 งพี่ชายเขาบอกว่าไปนะฮะ
ไปครับเขาไปเขาไปตามหาเขาไปถาม ไปถามทางเจ้าของหอว่าเห็นน้องไหม
ไปตั้งแต่กี่โมง
ไปช่วงอ่าคือก็คือไปถามหาน้องอ่ะไม่แน่ใจว่ากี่โมงอ่ะครับประมาณช่วง ครับผมช่วงเที่ยงอ่ะครับ
ก่อนหน้าเที่ยงเจอไหม
ก่อนก่อนหน้าเที่ยงอ่าช่วงเช้าครับ
ไม่มีค่ะ
จากข้อมูลเนี่ยคือฝรั่งคนนี้เขาได้มาตามหาน้องผู้หญิงเนี่ยก่อนก่อนช่วงเที่ยงด้วยซ้ำ
ก่อนเที่ยงอ่าครับครับครับ
มาตามหาทำนองเหมือนว่า มีใครเห็นไหมมีใครเห็นไหมไม่รู้หายไปไหนแล้วถึงจะมาพบเออเป็นเสียชีวิตตั้งแต่ช่วงช่วงบ่ายๆแล้วผนวกกับว่าทางแพทย์เนี่ยบอกว่าผลการดูศพเนี่ยชันสูตรศพเนี่ยพบว่าเสียชีวิตมาไม่น่าจะต่ำกว่าห้าชั่วโมง